แม้จะรักษาศีลถึง 100 ปี ก็ไม่เท่ากับการทำสิ่งนี้ นั่นคือการเจริญภาวนา เป็นการสร้างบุญที่ถือได้ว่า บุญบารมีมากที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนา เพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า แม้จะรักษาศีล 227 ข้อ ไม่ให้ด่างพร้อยถึง 100 ปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนา แค่ชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ 1. การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา เป็นการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปที่ไหน ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบ และวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ เพื่อกำหนดดูลมหายใจ ทำให้จิตใจนิ่ง และสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออก วิธีที่สอง การเจริญปัญญา สำหรับการเจริญปัญญา จะไม่เหมือนกับการทำสมาธิ เพราะการเจริญปัญญา ไม่ใช่ทำให้แค่จิตตั้งมั่น อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ผลของการเจริญสมาธิและปัญญา จะทำให้พบกับความสุขอย่างละเอียด เพราะไม่ใช่แค่ความสุขทางกาย สามารถแบ่งความสุขออกได้เป็นสามขั้นดังนี้ 1. ความสุขในปัจจุบัน เมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องต้น เมื่อใจปล่อยวางและผ่อนคลายกับเรื่องต่างๆ จะเกิดเป็นผลบุญขึ้นในใจ ทำให้ใจรู้สึกเป็นสุข ไม่ว่าจะยามหลับ หรือยามตื่น ไม่ว่าอิริยาบถไหนๆ ก็มีความสุขทั้งสิ้น สุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว 2. ความสุขในโลกหน้า เป็นความสุขระดับขั้นต่อไป เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสวยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขยิ่งขึ้น นั่นเป็นผลมาจากความใสของจิต ที่ก่อนจากมีจิตที่ผ่องใสเป็นสุข แต่ในทางกลับกัน ถ้าจิตขุ่นมัวเป็นทุกข์ ก็จะไปอยู่ในภพที่เป็นไปตามหลักแห่งกรรม 3. ความสุขอันเป็นนิพพาน เมื่อเราหมั่นเพียรและฝึกฝนเจริญภาวนา จนสามารถหลุดพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบัน ก็จะทำให้ถึงพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่ในวัฏสงสารอีก